สวัสดีครับ
วันนี้ต้าจะทำอะไรครับ
จะทำ
Chicken Bonchon
จิมมี่กี
จิมมี่เกเอาใหม่ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้ต้าจะมาทำอะไรครับ
เอาน้ำแก้วของตาทำไม
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้ต้าจะมาทำอะไรครับ
อันนี้น้ำของตา
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้ต้าจะมาทำอะไรครับ
อันนี้มันคืออะไร
สามรอบแล้วนะ
ป้าป้าเอาไปทิ้งทำไม
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้ต้าจะมาทำอะไรครับ
จะมาทำคุกกิ้ง
ทำ cooking เหรอ อ๋อ วันนี้มาทำ cooking ไก่เรียกไก่
ป๊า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 คุกกิ้งไก่
กิ้งไก่
chicken บอนชอนเหรอ
อันนี้ด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ โอเค Are you ready?
Let's go.
ตอนแรกเราต้องบอกคนดูก่อนเนี่ย ท่านผู้ดูก่อนเนี่ย สวัสดีครั
สวัสดี
บ This is Daddy. This is
ชิตากิน
ชิตากึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไร
เขิน เขิน มีเขิน
วันนี้เราจะมาทำไก่เกาหลี ของเราต้องมีอะไรบ้างหนึ่งอันนี้คืออะไร
อันนี้ชิคเก้นเบีย
Yummy อ่ามัน yummy นะ และอันนี้ซีอิ๊วขาว
เบีย
อันนี้ honey อันนี้น้ำผึ้ง honey
เบีย
วันนี้แบบหมด
อันนี้
ไม่เบีย
เลย
อันนี้พริกปาปริกา
เบียมา
อันนี้
อิสมีนะ
อันนี้ sugar
ชูเกอร์
and this is
มีกี่
garlic powder.
What this one?
Uh, this one is tomato ketchup ketchup อันนี้ผงกระเทียม แล้วก็มี water
What?
water สี blue ของต้านี่ water show water water สี blue เย้
ว่าเอาเอาเยอะมาก
โอเค แล้วก็ ใช่ and this is cook
อยากอยากเอาหมอเธอเยอะมาก
เราใช้แค่นี้พอครับ
ไม่อยากเอาเยอะ
อ่าเยอะมาก ๆ เลยนะ แต่เราเทไม่ต้องเยอะมากนะ
ทำไมเยอะว่า
โอเคเยอะมากแล้วนะ
ทำไมว่าไม่ต้องเทเยอะ
เพราะว่าเราใช้นิดเดียว โอเคไหมโอเค อ่า this is gochujang ไหนพูดสิโคชูจัง
ขอจูจังกี
โคชูจังกีบอกเลยโคชูจัง yummy โอเค are you ready to cook now?
เย้
Okay, let's start the fire. This one, this one. Okay, plus. Very good. What you need to do is this one. This is called
คอน
ไม่ใช่ของอันนี้อะไร What is this?
อันนี้ ช้อน
Spoon.
ทับปูน
Spoon.
ทับปูน
Yes. Okay, now let's start putting the water in.
Water ก่อน
Yes.
Water ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไม water ก่อน
โอ้ because we need the water. ไม่งั้นกระทะมันจะไหม้ลูกเราไม่ต้องใช้น้ำมันไง
ป๊าป๊าเท
เอา
น่ากลัว
เท
นม
ใช้น้ำสองช้อนโต๊ะนะครับประมาณ
ทำไมช้อนเอาช้อน
แต่ก็ไม่เป็นไรเราใส่สามเลยนะ แถมให้ three water โอเค
เท water ทำไม
three water แล้วพอร้อนแล้วเราใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลต้าใส่ลงไป
น้ำตาล
อืมอ่ะ เทให้ป๊าป๊าตรงนี้
เทเยอะใช่ไหม
เทเลย เทหมดเลย หมดเลย
มันคืออะไร
Sugar อ่ะใส่น้ำตาลมา Yes น้ำตาลสองช้อนโต๊ะเทให้หมดเลยลูก น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะครับ โอเค แล้วก็ละลายน้ำตาล โอเคอ๋อเดี๋ยวป๊าป๊าล้างให้ อ่ะ นี่ซอสซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ หวาน and
หู
two. Okay, ตา put in. Put the sauce in. Yeah, over here. Okay, very good. Okay, and then
มันดำมาก
มันดำมากเลย
อันนี้มันดำด้วยนะ
And then put some honey, two spoon of honey.
อันนี้มันดำด้วย
อ่ะตา put the honey in, please. โอ้โอ้โอ้อ่ะเทลงไป โอเค two spoon of honey.
ป๊าป๊าเทไปทำไม
บางสูตรเขาจะใช้ไซรัปเกาหลีนะครับ แต่เราไม่มีเราใช้
ป๊าป๊าว่าเอาทิชชู่ให้หน่อยช่วยทิชชู่เปียกมาเช็ดให้หน่อย
น้ำผึ้งแทน โอเคทำความสะอาดคุณผู้ชายก่อนนะครับ โอเค
ทำไมอันนี้เป็น
โอเค เดี๋ยวมันจะไหม้หมดแล้วลูก
ทำไมมันจะไหม้
เราใช้ไฟกลางนะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย เราใส่โคชูจัง
โอเค
สองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปเลยน้ำตาลใส่เข้าไป
มันมันเผ็ดเกินเดี๋ยวมัน
ไม่เผ็ดหรอก
ไฟไหม้
ไม่ไหม้ลองใส่ดูป๊าป๊าออกมาจากไฟแล้วอาจับมือป๊าป๊าแทน โอเค โอเค หวาน And how many do we need? We need two.
เห็น
Ten เลยเหรอ Two. We need two. โอเค คนให้เข้ากัน
three ก็ได้ four เอา four เอา
บ้านก็จะเละๆหน่อย
four ป๊าป๊าก็อยากเอา four
โอเลยเหรอครับเริ่มเป็นกลิ่นเกาหลีขึ้นมาแล้ว โอเค เสร็จแล้วเรา put ketchup ว้าว้าว้า
ป๊าป๊าไปทำไม
<laughs> ป๊าป๊าทำหล่น โอเค เรา put two ketchup please อ่ะ ketchup สองช้อน อ่ะชีตา put ketchup
ไม่
อ่ะป๊าป๊าใส่เลยนะ This is ketchup yummy yummy สองช้อนนะครับ แล้วก็คน Yes ชีตา why you hit me?
ป้าเอาจีจะได้ให้มันวงเข้าไป อ๋อมันวงเข้าไปแล้ว ยามี
Yummy เสร็จแล้วใส่ผงกระเทียม
อะไรยามีไหมยามีอ้าว
ประมาณหนึ่งช้อนแล้วเรา ใส่เข้าไปเยอะๆ
หนึ่งช้อนชาจริงเหรอวะ
ประมาณ แต่เราชอบเราก็เลยใส่เยอะๆ เสร็จแล้วปาปริก้าใช้แทนพริกเกาหลีนะครับ
ไปอ่ะ
ประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกัน เพื่อความเผ็ดซาบซ่านโอเค ครบแล้วตอนนี้ก็คนให้เข้ากัน เดี๋ยว daddy ขอชิมกัน มันคือซอสเกาหลีป๊าป๊าขอชิมกัน
ป๊าป๊าจะชิมก่อนทำไม
ป๊าขอชิมกันป๊าป๊ายังไม่กล้าชิมเท่าไหร่ <laughs> ขอทำใจก่อนหนึ่งสอง
ไม่ออก
ใส่เพิ่ม มันเผ็ดเกิน
ทำไมมันเผ็ดเกิน
ใส่ซีอิ๊วไปอีกนิดนึงครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปหน่อย แต่ป๊าจะลองชิมใหม่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
Are you ready?
Let's go
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าต้องนับหนึ่งนับสองนับสาม
โอเค นับ
หนึ่งสองสาม Let's go.
It's okay. ก็โอเคอยู่ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ชีต้าไม่กินเผ็ดเนาะ เพราะฉะนั้นจะแบ่งสองอันให้ชีต้า โอเค two nugget for you โอเค Yummy yummy nugget.
โอเค
โอเค the rest is for mama and papa. Put it in. โอเค
โอเค
โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าซอส
ของตาด้วย
ตาไม่ต้องมันเผ็ดลูก
ของทำไมของ
ตากินแบบไม่เผ็ดไง
ทำไม
เราทำซอสเยอะไปปะเนี่ย
เยอะมาก
กินได้ยังอันนี้ค่ะกินได้ยัง
อะไรนะลูก
อันนี้กินได้ยัง
กินได้เลย โอเค chicken เกาหลี
อืม
สูตร daddy ทำเอง ใครมีไก่มาใส่ซอสเพิ่มได้นะครับ ซอสเยอะมากเลยอะ yummy ไหม
ยัมมี่เมตา
ป๊าป๊าไว้ทำไมเมื่อกี้ทำไมป๊าป๊า วันคือว่าป๊าป๊ากินว่ามันเผ็ดทำไม
มันเผ็ดทำไมก็ไม่รู้ลูก ซอสเราทำเหลือเยอะ เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ chicken เกาหลีของชิต้าอร่อยไหมครับ yummy ไหม yummy เยี่ยม เยี่ยมไหม แล้วต้ากินอะไรทำไมไม่หยุดเลย เยี่ยม เยี่ยมก่อน <laughs> เยี่ยม โอเค เราเสร็จแล้วนะครับ ไก่เกาหลีหอมไหมไหนลองดมดิ แม่ เอามามาดมสิ
อืมแบะ
โอเค อันนี้ chicken ชีตา yummy งามโอเค bye bye ครับ ส่วนผสมก็จะประมาณนี้นะ ไปทำกินกันเองที่บ้าน อร่อยก็อร่อยไม่รู้
กินเลย
bye bye
อะไรกินเลย
bye bye อย่าลืมติด
กินอ่ะ
อย่าลืมอย่าลืมติดตามชีต้าด้วยนะครับ
ไม่ติดตามดาดี้พิก
ติดตาม Daddy Pig เหรอครับ
ติดตามป๊าป๊าของตา
โอเค ติดตามป๊าป๊าของตาแล้วก็ติดตามชีต้า
เบียร์